สวัสดีครับตลาดนัดโคกระบือบ้านเชียงหวางยโสคลิปควายพี่น้องติดตามไปชมกันไปตลาดนัดโคกระบือบ้านเชียงหวางยโส ประจำวันที่สามสิบกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดน้อง เวลาประมาณเจ็ดโมงสามสิบสี่พี่น้องสวยขึ้นมาแน่แล้วอ่ามึงควาย ควายบางตาแล้วพี่น้องบางตาคักเลยพี่น้องบางตาคักเลยนี่ พิกัดกับยุยโสแล้วพี่น้องเส้นรอบนอก ตั้งเป็นละเอียด มีง่วงมาผสมแล้ว บรรยากาศซื้อขายควาย คลิปนี้ควายก็เหลือหน่อยจักโตเลยจักบาทบุ สวัสดีครับ <laughs> จักบาทแล้วเนี่ย หมื่นเก้าบ่ นี่หมื่นเก้ามาแต่สุวรรณภูมิ
ครับ
หมื่นเก้า <laughs> ราคาหมื่นเก้า แม่ลูกลูกตัวผู้ตัวเมียนั่นนะ
ตัวผู้ครับ
ลูกตัวผู้เนาะหมื่นเก้าเนาะนี่เนาะ
ครับ
เอาเบอร์โทรมาหมื่นเก้านี่
ศูนย์หกสอง
ศูนย์หกสอง
เก้าเก้าสาม
เก้าเก้าสาม
ห้าแปดเจ็ดหกครับ
ห้าแปดเจ็ดหกอ่าหมื่นเก้าเด้อนี่หมื่นเก้านี่หมื่นเก้ามาแต่สุวรรณเราได้ลูกจักตัวแล้วนี่
ตัวแรกครับ
ลูกแรกที่ตั้งหากเนาะนี่ลูกแรกที่ตั้งหากโทษเจกตัวถามมันไปพี่น้อง หางกันพดหางกันเลยเขานิดนึงหางเลยเขานิดนึง หางสูงประมาณร้อยสามสิบได้อยู่พี่น้องสามร้อยสามสิบได้อ่าตัวเจกตัวถามไปไปง่วงมาแต่สุวรรณภูมิเด้อนี่ อ่านี่ครับ
เมื่อนั้นก็ไปอยู่ไปหาเจ้าก็บ่เห็น
เอ๋โอ้ยมันไม่ค่อยได้ไปไปไหนมันยากอยู่
หาเขาเล่นข้ามหมู่ไปติงหมู่ใดอยู่หันแล้วแต่
เต้อ่าพอเติงเห็นอยู่จากพอเติง นี่อีกแม่หนึ่งเนาะพี่น้องโอ้นี่ก็แม่ลูกอ่าสวัสดีครับพ่อเจ้าบาทอะแม่ลูกนี่
แม่ลูก แม่ลูกจักบาท สี่พัน
ฮะ
สองสี่
สองหมื่นสี่พะนะ ฮะ
สามสี่
สามหมื่นสี่พะนะ
รู้มันจะบาทพอรู้มันบ่
รุดเจ้าบาทพะนะ
ลูกพันหนึ่ง
ลูกรุดพันหนึ่ง ลูกขายอะไรไปได้ก่อน พันเดียวบอก
แต่
ลูกขายอะไรไปได้
ลูกหมื่นพันไหม
หมื่นพันนี่หมื่นพันมีเบอร์โทรไว้ อ๋อจำเบอร์โทรไปได้ว่าเป็นยังว่าเป็นยังว่าเป็นยังอ่ะ ขายเพราะท่านได้ขายของแล้วนะอ่ะ มึงแม่ลูกนี่จักบาทดูโอ้แม่ลูกนี่ จักบาทละครับนี่แม่เนี่ย หมื่นสามพันหาพะนะมาหมื่นสามพันหา แม่เดียวบ่แม่แยกลูกเนาะ หมื่นสามพันหาหมื่นสามพันหาต่อรองไป ควายมาใส่ครับ
กล้วยมาจากสุวรรณภูมิ
สุวรรณภูมิเนาะเอาเบอร์โทรมาแน่ควายหมื่นสามพันหา
แปดสอง
ศูนย์แปดสอง
สองเจ็ดเก้า
สองเจ็ดเก้า
ห้าศูนย์สี่ศูนย์
ห้าศูนย์สี่ศูนย์เอานี่พี่น้อง ควายมาแต่สุวรรณภูมิแม่แยกลูกพี่น้องแม่แยกลูกหมื่นกว่าบาทนี่พี่น้องอยากไปเลี้ยงกัน
ได้ว่าไหน
สบายแล้วพี่น้องสบายได้เลี้ยงง่ายๆ มึงไปพี่น้องมึงไปนี่ตัวเผือก นี่ก็ตัวผู้พี่น้องนี่ตัวผู้ แม่หนึ่งพี่น้องแม่นี่ก็จักบาทวะ นี่ก็แม่สาวหน่อยพี่น้อง แม่สาวหน่อย แม่สาวหน่อยจักบาท ฮะเท่าไหร่ก่อน สองหมื่นห้าพัน นี่พี่น้องโทรไปพี่น้องแม่สาวหน่อย แม่สาวหน่อยเนาะ ตัวงามพี่น้องสูงร้อย สามสิบได้อยู่พี่น้อง เอามีเบอร์โทรไว้ อ๋อเอาจำเบอร์โทรไว้ได้พี่น้องจำเบอร์โทรไว้ได้ว่าไปยัง อ๋อง่วยควายกะบางตาแล้วพี่น้อง เมื่อเช้าแน่นนี่พี่น้องแถวนี้แต่ว่ากับแน่นที่แน่นต้องฟังเพราะว่าทางทางนี่เพิ่นลงบ่ได้มันมันมันตื้น เพิ่นก็เลยบ่อยากจูงมาลงบ่ได้ ก็ขายวงสูงสูง ตัวผู้ตัวเมียละอ้ายนะ จักบาทละแม่ละจักบาท คมนี่หาหมื่น ตกตัวละสองหมื่นกว่าเนาะ นี่หาหมื่นพะนะพี่น้อง แม่สาวเบิดบ่ ทองเลยอ๋อทองไปแล้วนี่ทองทั้งสองโตพี่น้องทองทั้งสองโต แม่นั่นทองก้อนตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ทองแรก ตัวนี้อาจจะมีลูกหนึ่งลูกสองแล้วพี่น้อง นี่ทองสองนี่ ตัวนี้ได้จักลูกแล้วนี่ ลูกแรกเบิดเลยเนาะนี่ลูกแรกเบิดพะนะพี่น้องว่าทองสาวทองแรก ทองทั้งสองทองทองทั้งสองโตแล้ว เอาเบอร์โทรมานะครับ ศูนย์แปดสอง แปดสามสองหนึ่ง เจ็ดหกสองโทรเข้ามาพี่น้องควาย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 มาใส่ครับ นางเรื่องเนาะเออ อ๋อโทษเฉยตัว เรื่องนกท่าเนาะเรื่องเนาะอ๋อ โอ้ควายควายควาย จอกกระส่งกระเว้ากันไปพี่น้องออกกันเงาๆกันไป ควายควายควายโอ้มันละจืน เจ้าบาทละครับแม่ลูกนี่ สองหมื่นสามพันนะนี่ ลูกตัวผู้ตัวเมียนะ ลูกตัวผู้สองหมื่นสามเนาะเราเลยลูกอีกตัวละ
สองตัวนี้ครับ
ลูกสองตัวนี้เนาะเอาเบอร์โทรนะครับ
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์สามหนึ่ง
ศูนย์สามหนึ่ง
หกหนึ่งสามแปด
หกหนึ่งสามแปดโทรกับมาพี่น้องลูกและทองทองสองพี่น้องทองสองลูกตัวสองตัวสามต่อไปคือผสมไม่พี่น้อง ลูกตัวผู้พี่น้องลูกตัวผู้ ตัวผู้โทษเจก็ทำกันไป ลูกตัวกำลังงามๆพี่น้อง กับแม่นผสมไม่ทันตัวพี่น้องจะน้อยเนาะ โอ้มันเลยยางยากพี่น้องยางยาก
คือกันบ่หมานมันเป็นยังไงคือบ่
<laughs> คือยังสิว่าบ่หมัน
พวกกันเอาไปครับ คันกล้วยดำบ่ห่างๆก็ได้
เตี้ยอ่า
กินไปกินมัน
เตี้ย จากเราผู้เราคนจับพันได้ดีล่ะจักบาทละนี่ตัวผู้นี่
คนมาได้ได้หลาย
แม่น
เขาบ่ยาก
หกหมื่นเจ็ด
หกหมื่นหกหมื่นครับ
หกหมื่นเบอร์ลูกท้องสุก สูงหลายไปไหนครับนี่
ร้อยห้าสิบบวกครับ
ร้อยห้าสิบบวกเนาะนี่ลูกท้องสุกพี่น้องร้อยห้าสิบบวกพี่น้องสูง ร้อยห้าสิบบวกตัวใหญ่ ได้ได้ยักปีหรอ
ได้สองปีกว่า
ควายสองปีเอากำลังได้ผสมนี่ตัวนี้เนาะโอ้หนาลงใหญ่พี่น้อง ได้ผสมแน่ไปครับนี่
เดี๋ยวเขาก็ได้สมร้องบางสามตัวครับ
อ๋อหัวพึ่งผสมพี่น้อง โอ้นี่สูงหลายไปได้ก่อน
ห้าสิบบวก
ร้อยห้าสิบบวกเนาะโอ้แข้งขาพี่น้องแข้งขาแข้งขาแข้งขาโอ้ หำเพียงพี่น้องไข่เพียงไข่เพียงเอาฝากเบอร์โทรนะครับ
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์สองห้า
ศูนย์สองห้า
สองหกสอง
หกสองหกสองโทรมานะควายมาจากไสครับ
ยโสเขาเนี่ย
ควายยโสเฮานี่เนาะพี่น้องตัวใหญ่พี่น้องตัวใหญ่ สายท้องสุกเนาะพอท้องสุกพี่น้องมึงหนาแล้ว โอ้ตัวใหญ่พี่น้องตัวใหญ่ ตัวใหญ่พี่น้อง สร้างน้อยพี่น้องสร้างน้อยนี่แข้งขาแล้วเอาตัวเจ็บตัวถามกันไป กระจอกกระส่งก็บอกกันไปพี่น้องบอกกันไป ไปค่อยๆ โอ้มันเลยจีนพี่น้องจีนเละตุ่มเปะเลยพี่น้อง อันนี้ก็เวลากะ เจ็ดโมงสี่สิบสองแล้วพี่น้องเจ็ดโมงสี่สิบสองแล้วพี่น้อง ถึงทีมห้อยองค์ ได้หมานไปมื้อนี่ ได้มาตัวมื้อนี่ เฮ้ยไปใส่เบิดแล้วบ่ อ๋อมาซื้อเนาะอ่าเรามาซื้ออย่างเดียวทีมพอองค์เนาะทีมองค์มาซื้ออย่างเดียวมาตรการพี่น้องมาตรการเรามาซื้ออย่างเดียว โอ้นี่ก็แม่นี่ก็ลูกโอ้ ขี้ตมดีดขี้ตมใส่คนเด้อพี่น้องควายก็ได้ผู้มากอ่ะให้ระมัดระวังเนี่ยจังหน่อย โอ้นับเงินจั่วจั่วละหมานละบ่ <laughs> หมานแล้วพะนะหมานแล้ว แต่ว่าละพ่อแม่เนี่ย
แม่พลาดสามพันหาพอ
หมื่น
ครับ
หมื่นสามพันหาแม่อุ้มบาทนี่ดิ
หมื่นพันหา
หมื่นพันหาเขาอุ้มบาทพี่น้องแม่นบ่เกิน หมื่นพันหานี่ แม่แยกลูกเนาะ
เออครับ
มีลูกแล้วตัวนี้เดี๋ยวบัดนี้
สองหา
สองหาเนาะพี่น้องเอาเอาเบอร์โทรมาแน่นี่
จำบ่ได้
เออจำบ่ได้บ่ไปหยังพ่ออยู่สนามมาดูเนาะเนาะพ่อเนาะ
เออมาดู
มาเอาเนาะอีพ่อก็อยู่บนนี่ละแต่ว่าอยากได้เขางามก็มาเอื้อนเอาแน่นอนแล้วกี่ตม เอาเอาให้มันนอนรถเอามันอยู่ไงเนาะ
Bình mười tám không bạn?
เพิ่นบอกยังบ่ ฟังมาดูเลี้ยง
Mua rồi gì nữa? Được. Được à? Mình cứ mười tám rồi bạn.
อ่ะบรรยากาศซื้อขายควายกัน
Con em số mười chín. Anh mua được ba sáu thì ta chia đôi thì đẹp.
แอนเหรอ เฮ้ยผู้อยู่ทั้งรถพุ่นบ่เต้ผู้อยู่ทั้งรถบ่หลายคนน่ะ เมื่อแท่งยางไปนะ เนี่ยหลายคน ช้าก็ลอยยางดูอย่างกี่ต้มหลายไปนี่เนาะ สวัสดีครับพ่อจ้อ ยังไปยืนทั้งคน โอ้นี่แสนสองคนนะลูกผู้ใดล่ะเนี่ย ว้าว
พอพันสีว่าคัน
พอพันสีว่าคันพอนะ ลูกเบิ่มพอนะ อ๋อลูกเบิ่มหนาใหญ่ครับ สูงหลายไปไหนพอจ้อเนี่ย
นั่นไหนพอเราผักซะ
สูงหลายไปไหน
พอพอ
ร้อยหกบาทร้อยหก
หาเล่าแนว
แต่ว่ามึงจังสี่กะ มึงมึงจังสี่กะมันคือตัวต่ำพี่น้องแต่ว่ามันเหยียบขี้ตมลงไป แปดสิบเส้น ลูกเบิ่มมันนะอ๋อตัวใหญ่พร้อมพี่น้อง หนาใหญ่ ควายได้จักเดือนแล้วนี่ได้จักปีแล้ว ควายได้จักปีแล้วพอ หกปีได้ผสมแน่แล้วตัวเนาะ
ร้อยกว่า
บาสามร้อยกว่าได้ค่าผสมเอาหลายเพิ่นเอาหลายไปในพอนี่
สองพันแกกล้วยแม่ไปบ่ได้เอาออกเลย
โอ้ บ่ออกขันมันแก่ไปกระตั้งหากเนาะต้องเอาควายแม่ไปจังสิได้นี่ ขัน เป็นโอ้สองพันสิบโตกับสองหมื่นเนาะ อืมยี่สิบโตมันก็ได้ทุนขึ้นมาหลายตัวเนาะพอเนาะไปหลายไปไหนก็พอ
เปิดไปแสนสอง
แสนสองเอาฝากเบอร์โทรนี่พอ
ศูนย์แปดสี่
ศูนย์แปดสี่
สี่ศูนย์
สี่ศูนย์
เก้าหนึ่ง
เก้าหนึ่ง
เจ็ดสี่เก้า
เจ็ดสี่เก้าโทรเข้ามาพี่น้องควายมาใส่ครับ
นี่ตัวอ้ายมันลูกเบิ้ม
นี่อายนะอยู่ของมีตัวแม่นวะ นี่น้องมันพะนะ นี่ก็ตัวหนึ่งเนาะอ่าอยู่ของอยู่ฟาร์มก็มีตัวละพอเนาะอ่าผู้ใดสนใจอยู่ของฟาร์มก็โทรหาเพิ่นเด้อพี่น้องเอ้ยควายๆอ่ะ
นี่ตัวน้องมัน
กรอบจะส่งนี่นี่อ๋อนี่น้องมันพะนะโอ้น้องก็ตัวใหญ่อยู่เนาะพอเนาะ นี่น้องนี่เปิดหลายไปไหนน้องนี่
น้องเปิดไว้สามสิบห้า
สามหมื่นห้านี่สามหมื่นห้า
ฟันน้ำนมยังไม่หลุด
ฟันแต่ว่าต่อไปใหญ่คืออายมันนี่เนาะ โอ้ใหญ่คือสายภาษาไอ้ตัวเดียวกันนั้นพ่อตัวเดียวกันมันมันบ่
ตัวเดียวพอตัวเดียวแต่คนละแม่
พอ เอาพอเดียวกันแต่คนละแม่พะนะนี่พ่อเดียวกันกับคนละแม่นี่ลูกตัวนี้ หน้ามันก็สิใกล้เคียงกันอยู่พี่น้องหน้าก็สิใกล้เคียงกันอยู่ อ่ะบรรยากาศคือขายงัว พอจ้าหมานไว้มื้อนี่
มาแล้วครับ
โอ้ยอยู่สูงกว่าหมู่เลยมื้อนี้เพิ่น <laughs> ยิ้มปุยๆอ้าวพอจ้ามันมา
ล่าขาแล้ว
ครับครับครับอ่ะบรรยากาศซื้อขายควาย ตลาดควายเชียงหวางยโสก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามให้เด้อ สวัสดีครับ